สวัสดีครับ แม่ไรสไตล์ Channel ครับผมพบกับผมบ่าวเกิมครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้บ่าวเกิมไปหาหน่อเขืองยอดเขือง หรือว่ากำลังควายถึกมาเนาะครับเนาะ ได้มาแล้วเขาก็มาต้มครับผมนี่ ต้มสองน้ำมันสีเป็นลักษณะเปื่อยๆสีเอเล่ตรงนี้ครับ ต้มแล้วแล้วเขาก็มาสี เด็ดเด็ดแน่ เด็ดไอ้มันยาวก็เด็ดหรือว่ามันใหญ่เขาก็เด็ดสีกๆนะครับเนาะเป็นลักษณะนี้ครับบ่าวกึมใส่น้ำยานางลงไปแล้วน้อยนึง เมนูมื้อนี้บ่าวกึมสิเฮ็ด หมกหน่อเขืองเนาะครับเนาะหมกหมกหน่อเขืองใส่หมูสามชั้นครับผมมาลงมือเฮ็ดกันเลยครับ ไอ้ที่แรกว่าคือว่าสิทายไต่ห่มบักขามพอดีมันมีลมเนาะครับเนาะฝนสิตกใบบักขามมันโลนกบเขียบเขียบลงมาบ่าวกึมก็เลยมาทายอยู่กลางเดิน อันนี้ก็อาจสิได้ง่ายอยู่ครับเพราะว่าฝนลงเม็ดปอกแป๊กปอกแป๊กแล้วบ่าวกึมก็ได้โอ้ย ฝนจะฟ้าวจะฟ้าวเดี๋ยวให้ถ่ายคลิปจังหน่อยก่อน มา ก่อนฝนสิลงละ ใส่เครื่องแกงลงไปครับ ปอกแป๊กปอกแป๊กแล้วได้ยินเสียงบ่ <laughs> มากึม เอ้ยเฮ็ดในบ้านมันมืดเนาะครับเนาะเอาเอากลางเดินนี่ละเครื่องแกงมีหยังแน่ พริก หอมแดงเกลือตะไคร้มากึมใส่ขิงกับไส้น้ำครับตำแล้วเรียบร้อยมาเดี๋ยวสิปรุงเครื่องก่อนสั่นฟ้าวๆเลยล่ะเอา หยังอีก ก่อนฝนสิลงเม็ดเนาะครับเนาะ ใส่เครื่องแกงลงไปแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าครับ เอามา ฝนกับเบาคือผู้ใดสิเร็วกว่ากัน จานบ่นัวแม่นบ่ ใส่ปลาร้าขี้ปลาทูน้ำจักหน่อยครับเดี๋ยวผู้เฒ่าที่จมมันบ่นัวฝนสิมาแล้ว เอา โอเคพอ ยังอีกบัดนี่จะเฝ้าเด้อจะเฝ้าเด้อ สิคนให้พี่น้องเบิ่งก่อน ยันบ่นัวอีกละเนาะครับเนาะเอาปลาร้าอีกจักหน่อยครับ เพราะว่าปลาร้าอันนี้อยากจาง โอเค ใส่แป้งนัวลงไป บ่มักบ่กินบ่ต้องใส่เด้อครับเด้อบ่ขึ้นกับจวดเติบเอา ยังอีกบ่นี่ ข้าวเบื่อครับ ข้าวเบื่อข้าวเบื่อข้าวเบื่อเอา เดี๋ยวเด้อฝนเลย ถ่ายคลิปก่อน เอา ยังอีกบ่นี่เอา หมูลงไปรด คนเข้าเครื่องที่เดียว ปลา มา คนบัดนี้ครับ คนให้เข้าเครื่อง ส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างอัน นี่ หมกใส่ใบตองนะครับเด้อ เอาปรุงเครื่องแล้วเรียบร้อยก็ เดี๋ยว ห่อใส่ใบตองครับบ่าวกึมห่อบ่เป็นดอก ให้ผู้เฒ่าห่อ บ่าวกึมมีหน้าที่ปรุงเครื่องปรุงรสชาตินะครับเนาะอืมใบมะขามล้นลงไปแล้วใบหนึ่งบ่เป็นหยังกินได้ครับ อ่า บัดนี้ ขั้นตอนสุดท้าย ผักอีตูผักขาครับ ใส่ลงไปโหลดหลายๆหอมๆเนาะโคะลงไปเอา จวดๆโหลด มา เป็นไดบัดนี้ เละเลย น้ำยานางเขาบ่ได้เขาบ่ต้องใส่หลายดอกครับ ใส่แค่ น้อยๆ เห็นบ่ล่ะ เห็นอยู่ คลุกเข้า ส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีๆครับผม พอแล้วครับ แล้วเรียบร้อย นี่ ตักให้เบิ่ง ครับ เป็นเอเล่ช่วงนี้นะครับเด้อ นี่ เอาไปห่อใบตองครับผมบัดนี้ หนึ่งสุกเรียบร้อยครับผม ได้หลายหมกอยู่เด้ เกือบสิบแล้วมั้งบ่แม่นเกือบสิบเป็นสิบพุ่นล่ะเนาะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวกึมสิพาไขกินจักหมกเด้อครับเด้อ แกะเบิ่งดู ใหม่ๆฮ้อนๆหน้าตาสิเป็นทรงใดเนาะครับเนาะ มา บ่าวกึมสิแกะให้เบิ่ง หมกหน่อเขือง หน่อเขืองยอดเขืองหรือว่ากำลังควายถึกเนาะครับเนาะ เทออกเลยล่ะ เห็นบ่ล่ะ นี่ครับ หน้าตาเป็นประมาณนี้ครับนี่ สีเอเล่เอเล่ ตอนนี้เราจำครับบัดนี้ สวัสดีครับ มาครับมาบัดนี้บ่าวกึ่มสิพากินครับผม หมกหน่อเขืองยอดเขืองหรือว่ากำลังควายถึกเนาะครับเนาะ ได้ไร สีอ่อนๆอยู่ ต้องใส่ซ้อนเนาะครับเนาะ สดเลยล่ะเอา สดแบบแข็งๆนี่ล่ะ นี่ครับ หมกหน่อไม้อย่ามาเปรียบครับ สุดยอด สุดยอดแห่งความแซ่บครับ กูรัวเลยดิเห็นบ่ บ่ทันได้กินข้าวแลงเด้อครับเด้ออันนี้ประมาณจักโมงละฟาง จักโมงละลูก
สี่โมงเจ็ดนาที
สี่โมง <laughs> ปกติก็กินพุ่นละครับถ้านางเอกนางเอกมีโอเลิกสองทุ่มมาฮอดบ้านก็สองสองทุ่มครึ่งเนาะครับเนาะ อันนี้บ่กึ่มก็กิน โซ่กินยั่วพี่น้อง เอฟ ซี ท่านผู้ชมมาเอาซื่อล่ะ เพราะว่า ถ้าบ่กึ่มเฮ็ดคลิปแล้ว ไอ้เดี๋ยวพี่น้องสิว่าอยากกินแล้วก็เฮ็ดแล้วก็บ่กินโซ่ว่าซั่นอืมบ่กึ่มก็เลยต้องกินโซ่เนี่ยเนาะครับเนาะนี่ครับผม อืม จำให้เบิ่ง บอกอีกคือเก่าหั่นละรสชาติของหน่อเขืองมันเป็นแนวใดเนาะครับเนาะสำหรับคนที่บ่เคยกิน เพิ่นจะมีความขมขมอำลำแต่บ่ขมตำหวายนะครับเนาะ แล้วก็จะมีความเปรี้ยวนิดๆครับ ออกรสเปรี้ยวนิดๆแซ่บครับผม แกงก็แซ่บเฮ็ดหมกก็แซ่บเฮ็ดซุปก็แซ่บแซ่บซุแนวครับผม นี่ครับ สุดยอด คำใหญ่ๆนี่แหละไม่อยาก
มันใส่ มันเดือดใส่มันแห้ง เออขอมีมาจักหน่อยเว้ยมันจักมาเนาะ <coughs> มันคือจักนี่ ดังกอดกอดเป็น เสียงกันเลยตรงนี้ พ
เฮ้อเฮ้อ เฮ้อ อย่าลืมไปเฮ็ดกินนะครับเด้อสำหรับผู้ใดที่บ่เคยเฮ็ดกินโดยเฉพาะ ท่านผู้ชมจากฝั่งลาวนะครับเนาะ เพิ่นว่าบ้านข่อยมีหลายแต่บ่เคยกินบ่เคยแกงบ่เคยเฮ็ดกินบ่ บ่เคยมีคนพาเฮ็ดกินว่าซั่นเพิ่นว่าเฮ็ดคือคลิปบ่าวกึมนะครับเด้อ สิแกง อ่าเมนูทุกเมนูเฮาเฮ็ดคล้ายๆคล้ายๆคิดคิดซะว่าเพิ่นเป็นหน่อไม้เนาะครับเนาะแต่ว่านี่เพิ่นเป็น หน่อเขืองเออแต่หมายถึงการเฮ็ดอาหารเฮาให้เฮาให้คิดใส่หน่อไม้แต่ว่าตัวนี้เพิ่นสิแซ่บกว่าอีกเด้ อืม ขอบคุณที่รับชมนะครับเด้ออย่าลืมเป็นกำลังใจให้บ่าวกึมนะครับกดติดตาม ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนำเพื่อบ่พลาดทุกการอัปโหลดคลิปใหม่ของบ่าวกึมครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับเด้อสวัสดีครับ บ๊ายบายขอบคุณหลายๆครับผม แซ่บครับ สุดยอด น้องนอนอีกวะ
นอนกลางเบิ่งโทรศัพท์
เห็นโทรศัพท์